สวัสดีครับ วันนี้เรามาสีข้าวอีกแล้วนะครับอันนี้สามสิบกิโลนะครับ ให้เห็นทั้งหมดหน่อยสิครับ เนี่ยนี่ฮะนี่เป็นโรงสีข้าวแบบ เหมือนคอนเทนเนอร์นะครับเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ด้านหลังนี่คือเปลือกข้าวที่ ทิ้งออกไป ครับตามเข้ามาครับ หนักนะครับ เปิดประตูหน่อยครับ ไม่มีมือครับ โอเค ตามข้าพเจ้ามา ครับ โอ้ไม่ได้แบกมานานโอเค เราก็หยอดเหรียญนะครับ เหมือนเดิมสามร้อย นี่นะครับสามสิบกิโล สิบกิโลยี่สิบกิโลสามสิบกิโลเราเลือกที่สามสิบกิโลสามร้อยเยน
いらっしゃいませ。投入口扉が開いたら、お米を全部入れてください。
นะครับแล้วก็ เทข้าวลงไป เมื่อกี้ลืมแก้ก่อน ถุงข้าวเขานะครับ แข็งแรงมาก เป็นถุงกระดาษเนี่ยนะครับแต่สามสิบกิโลนี้ไม่มีขาดเลยนะครับ สุดยอด มีข้าวได้รับมาสดๆใหม่ๆจากพ่อตาครับ ฟรี <laughs> มีพ่อตาทำนาก็ดีไง
白のボタンを押してください。
อ่าแล้วก็เชิญเลือกข้าวครับ
ボタンを押すとスタートします。
เชิญครับอันนี้ อันนี้อะไร อันนี้อะไรครับ โชว์อันนี้ไม่ใช่ครับ
ธรรมดา
แล้วทุกครั้งเลือกขาวสุด
ธรรมดา
ก็ มี ก็เหมือนเดิมนะครับมีความขาวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขาวธรรมดาและขาวมาก อันนี้ก็คือ สต็อก
ไม่ใช่ <laughs> 適当なこと言わない。
เนี่ยครับมาดูนะครับ ข้าว มีข้าวใหม่นะครับมามาจากนั่นเลยโอเคครับแล้วเดี๋ยวก็ เทให้หมดก่อน ถุงข้าวน่ารักไหมฮะถุงข้าวที่เป็นรูปรูปประจำเมืองจิบะ นี่เราก็ใส่เข้าตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ให้ข้าวกลับคืนมา ให้เรามาดูครับ ถ้าข้าวเริ่มอันนี้เริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวที่เราสีแล้ว ก็โอเคนะครับสีก็สวยดี ไม่ขาวมาก เนี่ยครับ ครับตามผมมาอีกทีครับ นี่ครับตามตามมาครับ นี่นะครับพอ สีใช่ไหมครับข้าว ไอ้เปลือกข้างหลังเนี่ยก็จะ ก็จะมาออกตรงนี้ เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะ ลงไปตรงนี้ก็จะเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์ ซึ่งมีประโยชน์ต่อหมูต่อไก่อะไรมากมายนะครับโอเคครับตามกลับมาครับที่ ตามผมมาครับ เพราะว่าเครื่องนี้นี่สีเร็วมากครับ ตอนแรกเราจะให้ออกมาสักหน่อยให้ดูนะครับ เราเหยียบตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ข้าวข้าวขาวก็จะไหลออกตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับเวลาเราทำ สมมติเราทำพื้นโซโปรกเนี่ย ก็จะมีเครื่องที่ดูดฝุ่น ดูดทำความสะอาด เครื่องดูดนี้ก็ฟรี ไม่เสียเงิน ก็จบขั้นตอนในการ ทำข้าวสำหรับ ชาวนานักเกษตรกรของประเทศญี่ปุ่นซึ่ง รัฐบาลไทยควรที่จะนำเอาความคิดนี้กลับไปใช้นะครับขอขอบคุณมากครับ